สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟหินซ้อนอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นซากรถไฟเก่าๆที่ปลดระวางไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะไม่พาไปเดินชมทั้งหมดนะคะ เราเพียงแวะมาอัปเดตดูว่ามีรถมาจอดเพิ่มไหม แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยจำนวนของรถเนี่ยลดลงนะคะ ถ้าจะดูยาวๆเนี่ยทุกคนสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าที่เราเคยมาสำรวจเมื่อก่อนหน้านี้เมื่อสักประมาณ 3 ปีก่อนหน้านี้ค่ะ ในชื่อคลิปที่ว่าสุสานรถญี่ปุ่นนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นรถบชสป205 ค่ะ หรือรถโบกี้นั่งปรับอากาศชั้น 3 ซึ่งในอดีตเนี่ยก็คือรถ JR West ที่ได้มาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ก็จะคล้ายๆกับ รถคีฮะ183 และคีฮะ40คีฮะ48 นะคะ คันนี้เนี่ยก็ได้ถูกดัดแปลงมาเป็นรถนั่งชั้น 3 ปรับอากาศค่ะ ปัจจุบันเมื่อเลิกใช้งานแล้วก็มาจอดรวมๆกันไว้ที่ย่านสถานีรถไฟหินซ้อนแห่งนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วนะคะ นี่ค่ะ กระจกก็แตกแล้วนะคะ เก้าอี้ก็พังผุพัง กระจัดกระจายเต็มเลยค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นรถกสมป301 ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันสักนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นภายในนะคะ ดูนะคะ ก็จะเป็นเศษเบาะนะคะที่เกลื่อนอยู่บนขบวนรถเลยค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็นรถดีเซลรางโตกิวจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ นำเข้ามาใช้งานในปีพ.ศ. 2514 และเลิกใช้งานนะคะพ.ศ. 2553 ค่ะ และนี่ก็เป็นภายในของรถคันนี้นะคะ ต่อไปเรามาคันนี้กันต่อเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นรถกสขป201 ค่ะ คันนี้เนี่ยก็เป็นรถที่มีห้องขับนะคะ ถัดมาเลยนะคะ ก็จะเป็นกสขป203 ค่ะ ต่อด้วยบชสป205แม่คันนี้ยังมีตัวหนังสืออยู่เลยนะคะ ว่ารัฐช่วยคนไทยขึ้นรถไฟฟรีค่ะ คันนี้นะคะบชส125 บริเวณโดยรอบของคันนี้นะคะ ก็จะมีสีหลุดล่อนขึ้นสนิมแล้วค่ะ กระจกก็แตกหมดเลยนะคะ คันถัดมานะคะ คันนี้นี่ร่อนผุพังเลยค่ะบนทป104 คันนี้เนี่ยสภาพเนี่ยดูแบบ ร่อนแผ่นกระเทาะ ออกเป็นเกล็ดๆกระจกก็แตกนะคะ คันนี้จะดูแบบยับเยินกว่าทุกๆคันเลยค่ะบชสป203 ตามมาด้วยบชสป204 ค่ะ และคันสุดท้ายนะคะบชทป101
ขอขึ้นไปดูด้านในคันนี้กันสักนิดหน่อยนะคะ โอ้โห ดูเบาะสิคะ โอ้โห ตามสภาพตามกาลเวลานะคะ ภายในรถนะคะ
รู้สึกว่าในริ้วขบวนที่จอดอยู่บนรางนี้นะคะ น่าจะหายไป1คันค่ะ ก็คือบนทป105น่าจะถูกยกไปดัดแปลงแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อ3ปีก่อนเนี่ยยังสภาพดีอยู่เลยค่ะ
นี่ก็เป็นเพียงการพามาดูเล็กๆน้อยๆนะคะ กับซากรถไฟเก่าๆที่ปลดระวางไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ ซึ่งเราผ่านมาในเส้นทางนี้พอดีค่ะ จึงแวะมาดูที่นี่กันแป๊บหนึ่งค่ะ ต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายสถานีรถไฟความเร็วสูงที่สระบุรีกันต่อเลยค่ะ รถนั่งชั้น 3 มีแอร์ด้วยนะคะ สภาพภายในเนี่ยยังดีอยู่เลยค่ะ นี่ก็เป็นห้องฝั่งช่างเครื่องค่ะ ตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นยังแปะให้เห็นอยู่เลยค่ะ เดินไม่ไหวลงดีกว่านะคะ และสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ